คันนี้อะไรแต่งเทพทั้งคันนะแท้ทั้งคันเลยนะท่านผู้ชมนะ ท่อ Akrapovic นะครับ เป็นคาร์บอน pure นะครับผม ไลฟ์ประมาณหลักหลักแสนนะครับตัวนี้ นี่ก็ Serpico ของช่างนะครับผม ยังไม่ได้ปลุกนะครับ ตอนนี้หลับอยู่ นะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ สีอย่างหล่อครับผู้ชม พอดีว่าผมก็จะทำสีน้ำเงินนะครับ ทั้งสามคันเลยนะครับ ก็มีบักจูดบักจาร์ดแล้วก็บักจึกนะครับ เสื้อนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเสื้อตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ไม่แรงครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามาชมช่องปรารุษ ไอ ซี ยู ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปประมาณ สอง อาทิตย์นะก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปรารุษ ไอ ซี ยู คนหล่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็มาร้านช่างแบงค์นะครับ อีกแล้วนะครับ วันนี้มาแบบสบายๆนะครับ ดูครับนอนเลยครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ บักจูดเนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มได้ชุดสีมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในในร้านนะครับ ในร้านก็จะมี อ่านี่เลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่เลยครับ แซดพัน คันนี้แต่งเต็มเหมือนกันนะครับน็อตโฟโบทั้งคันนะครับ แท้ทั้งคันเลยนะท่านผู้ชมนะ ท่อ Akrapovic นะครับ คาร์บอนไล่น็อต โฟโบทั้งคันนะครับ กระจกตัวนี้ก็เป็นตัวแต่งนะครับเนี่ย หลายบาทเหมือนกันนะตัวนี้ นี่ก็ ปั๊ม อิตาลีนะครับ ฝาเดโทน่า ดูครับ แต่งเต็มนะครับ แล้วก็มี ดูกตินะครับมาวิกาเล่นะครับ อันนี้ก็แต่งเต็มเหมือนกันนะครับผม เป็นคาร์บอน pure นะครับผม หลักแสนนะครับตัวนี้ นี่อันนี้ก็น่าจะแสนห้านะ แม็กหุ้มหุ้มคาร์บอนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ช่างแบงก์ก็กำลังเจาะดุมนะครับนี่ มีความสุขหลายครับ ฟังหมอลำไปด้วยนะท่านผู้ชม อะไรนะครับ ก็มีพอสมควรนะท่านผู้ชมนะ ใครมาก็ น่าจะใส่ได้เลยนะครับผม อยากได้ตัวไหนช่างจัดให้เลย นี่ก็ Serpico ของช่างนะครับผม ยังไม่ได้ปลุกนะครับ ตอนนี้หลับอยู่ นะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู บักจูดก็แล้วกันเนาะไปอัปเดตว่ามันไปถึงไหนแล้วนะท่านผู้ชม โอเคครับ ไปกันเลยครับ ก็โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็นี่ครับบักจูดเอ้ยไม่ใช่บักจูดนี่ครับจาร์ดนะครับ ก็ มาเปลี่ยนแบตนะแบตหมดนะตอนนี้นะท่านผู้ชม แทนแทนแทนเลยครับดูดูดู นี่เป็นไงบ้างครับ สีอย่างหล่อครับผู้ชม พอดีว่าผมก็จะทำสีน้ำเงินนะครับ ทั้งสามคันเลยนะครับ ก็มีบักจูดบักจาร์ดแล้วก็บักจึกนะครับ บักจึกก็หนึ่งสองห้าไฟบังลมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ สีนะครับดู อันนี้ยังไม่ล้างเนาะฝุ่นเกาะนิดหน่อย เงาเงาเลยนะท่านผู้ชม สีนี่เงามาก ก็ที่ผมจะทำเพิ่มก็จะมีโหลดโช้คหน้าลงนะครับ ตัดแกนนะครับ ให้มันเตี้ยลงกว่านี้นะครับ แล้วก็พวกน็อตนะครับน็อตที่เป็นนี่ครับ สีแบบนี้สีทองแล้วก็สีเทๆนะครับผม ผมก็จะทำให้มันเป็นสีบอลนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างใช้น้ำยากัดสีออกนะ ก็จะให้แบบใสๆนะ แล้วก็รอรอดูกันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ โช้คหลังตัวนี้เป็นโช้คเก่าอยู่นะครับ นะครับ โช้คไม่ค่อยดีแล้วตัวนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ พวก ปั๊มนะครับ ปั๊มล่าง สายก็จะใช้เป็นตัวเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมให้มันเสร็จก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดต่างๆของบักจูดกันแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เข้าๆไปก่อนนะครับ ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี บักจูดนะครับ ได้รู้ว่าตอนนี้บักจูดไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็สีมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้รอเดี๋ยว รอทำสีเครื่องเองนะครับ แล้วก็ว่าจะเปลี่ยนเสื้อใหม่ด้วยนะครับ แต่ต้องรอของก่อนนะครับ ใจเย็นๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่รอดูบักจูดนะท่านผู้ชมนะ บักจูดก็ แบตหมดนะครับ สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวไปดูบัก บักจึกนะ สามคันรวดนะครับ สีน้ำเงิน เดี๋ยวพาไปดู สี สีเครื่องนะครับ สีเครื่อง ช่างยังไม่ได้แกะนะ ก็ยังเป็นลูกอยู่ นี่ครับ เครื่องของบักจูดนะครับ เสื้อนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเสื้อตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ไม่แรงครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ทำฝาชุดฝานะครับ ฝาครอบเครื่องนี้จะเป็นสีดำแล้วก็ยิงทรายนะครับ แข็ง ฝั่งนี้ก็ทำเป็นสีดำนะครับ ก็รอติดตามด้วยกันแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไงครับ เสื้อนี้เปลี่ยนแน่นอนครับ ไม่เอาตัวเดิมละ ว่าตัวเดิมมันรูนะครับ รูพอร์ตพวกรู พอร์ตมันใหญ่เกินไปนะ ขับไม่ไม่สนุกละนะครับ เดี๋ยวไปดูท่อกันเนาะ ท่อก็ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับท่อท่อบักจูด ไทเททั้งลำเหมือนกันนะครับ ของเป็นเป็นของ ดี บี เอส เนาะ นี่ ก็เริ่มเก่าแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีบุกนะครับผมไม่มีบุกนะครับ ตรงท้อง มีก็เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รอนะครับทำตามคิวนะครับ นี่ก็นี่ นี่ก็รอทำสีนะครับ รอทำสีผ่าเครื่อง อันนี้ของเครื่องของเซอร์บิโก้ของลูกค้านะครับ อันนี้ก็รออยู่ ส่วนเครื่องหนึ่งสองห้านั่นก็เป็นหนึ่งสองห้าของทางร้านนะครับ ที่วันนั้นที่ผมมาถ่ายนะครับหนึ่งสองห้าคันสีดำนะครับ ช่างจะทำเป็นสเต็ปเครื่องห้าเก้านะครับ ชักห้า ทำเป็นรุ่นตลอนะครับ ลงสนามแข่งนะครับ รอชมบักจุดกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับบักจูดนะครับให้พี่น้องชาว เอฟ ซี ของบักจูดนะครับได้ทราบว่าบักจูดหายไปไหนทำไมหายไปนานจังนะครับก็ตอนนี้ก็รออยู่นะครับชุดสีก็ได้แล้วครับ เหลือพวกทำสีเครื่องนะครับแล้วก็หาหาเสื้อใหม่นะครับผมจะใส่เสื้อเอ่อเป็นเสื้อ เป็นเสื้อมือสองนะครับแต่ไม่ปอกนะท่านผู้ชมนะก็รอดูรอดูรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าก็แล้วกันอัปเดตบักจูดอีกครั้งครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม